นี่คือคาเฟ่สัตว์เลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในไทย เพราะที่นี่เขารวมทั้งหมา แมวและกระต่ายมากกว่า สามร้อย ตัว และยังใกล้ชิดน้องๆได้แบบนี้ ที่สำคัญอยู่ได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาอยู่ได้ทั้งวันเลยจิแก๊บพาเที่ยว ใส่ชุดและถุงเท้าพร้อมลุย โซนน้องหมามีทั้งหมาตัวเล็กน้องคือแบบตะมูตะมิมาก เข้าหาคนเล่นกับคนสุดๆ เจอแป๊บเดียวเหมือนสนิทกันมานาน และมีโซนน้องหมาไซส์กลาง พี่ทีมงานเขาคอยจัดโซนถ่ายรูปให้ด้วย น้องหมาที่นี่คือมีมากกว่า ห้าสิบ สายพันธุ์เลยทุกคน น่ารักจริง และมีน้องหมาใหญ่ คือตัวใหญ่กอดอุ่นมาก เข้าใกล้ได้ไม่น่ากลัวนะ มีน้องโกลเด้นเขาคือขี้อ้อนแบบนี้เลย เรียกได้ว่ามาที่นี่ทีเดียวคือเจอน้องหลายสายพันธุ์เลย และนี่คือน้องสกูปปีดูปีดู ขึ้นมาโซนน้องแมวกันบ้าง มีหลายสายพันธุ์เหมือนกัน ก็คือขี้อ้อนมาก อยู่ดีๆมานั่งตักเฉย ส่วนตัวนี้ก็คือหลับสบายเลยนะ และมีโซนน้องกระต่าย น้องก็จะแวะเวียนสลับกันออกมาเล่นกับคน ขนน้องก็คือนุ่มฟูสุดๆ จับด้วยความระมัดระวังนะ นั่งไปสักพักก็มีน้องแพะออกมาด้วย และที่นี่ยังมีคาเฟ่และร้านอาหารด้วยนะ เค้กก็คือน่ากินมาก ส่วนอาหารที่นี่มีหลากหลายเลย ทั้งอาหารญี่ปุ่น อาหารฝรั่ง อาหารไทย รสชาติคืออร่อยเลย เขาใช้วัตถุดิบดีมาก สำหรับค่าเข้าตามนี้เลยพร้อมอิตาเลียนโซดาหนึ่งแก้ว แนะนำให้เลือกเข้าทุกโซนนะคุ้มกว่าเยอะ ที่นี่คือ Dog Country Cafe สาขาพุทธมณฑลสาย สอง คือกว้างจัดเต็มทุกโซนดีมากเลย